สวัสดีครับ เอฟ ซี ลุงป่องมงคลคนคอหวย กับลุงป่องมงคลโคราชครับ YouTube สองช่องนะครับ ลุงป่องม่วนอีหลี กับอีกหนึ่งช่องลุงป่อง มงคล นะครับสองช่องกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็มากันแบบรวดเร็วทันใจเลยเดี๋ยวนี้ เราต้องเรียนด้วยความเคารพว่า หวยเนี่ย จะซื้อไม่ได้กันสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยเดี๋ยวก็ออกจำหน่ายแล้วครับเพราะหวยออกวันที่สิบเจ็ดเดือนนี้นะครับ ก็ ก็จะออกจำหน่ายแล้วก็จะซื้อกันไม่ทันนะครับพอถึงใกล้ๆวันจริงๆสัปดาห์สุดท้ายเนี่ยจะไม่มี หวยให้ซื้อแล้วครับ นะครับจะไม่มีหวยให้ซื้อเพราะฉะนั้น คนที่ใบ้หวยทั้งหมด เกี่ยวกับตรงนี้ของ ผู้คนที่ชื่นชอบเท่านั้นนะครับตรงนี้ นะครับก็เรียนด้วยความเคารพว่า จะซื้อกันลำบากนะครับไม่ชัดเจนนะครับแล้วก็ไม่ได้ บางท่านแม่นๆมานะครับก็ซื้อไม่ได้เลยครับก็ไม่ได้ตังค์เลยนะครับถือว่าโอกาสมีแต่ก็พลาดไปเพราะว่าหวยเต็มหมดหวยขายหมด นะครับ ถ้าเป็นที่ไม่เกี่ยวกับตรงนี้มันก็จะอั้นกันไปหมดจะลดละลดราคากันไปหมดนะครับตรงนี้เราก็จะ ต้องรีบทำ รีบทำสำหรับคนที่ทำหวยคำนวณแบบผมเนี่ยมันมีตำราอยู่แล้วนะครับมันมีสูตรของมันตายตัวอยู่แล้วเหมือนหนังสือที่เรียนคณิตศาสตร์กันนี่แหละครับ ก็จะมี เขาเรียกว่าตำราเรียนอยู่แล้วบท ที่เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มันก็จะตายตัวอยู่แล้วครับก็จะไม่เปลี่ยนระบบจะไม่เปลี่ยนหลักสูตรนะครับของการ ทำหวยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะทำให้รวดเร็วทันใจ เพื่อแฟนคลับ เอฟ ซี แล้วก็ หลากหลายท่านนะครับที่มาแนวทางทางนี้นะครับก็จะได้มีเวลาตัดสินใจและวินิจฉัยสมควรเชื่อหรือไม่ สมควรที่จะ ชอบยังไงนะครับเลขไหน หลักอะไรจะได้มีเวลาในการไตร่ตรองและก็ตัดสินใจคิดแบบมีสติอย่างงมงายนะครับแนะนำไม่ให้เล่นการพนันนะครับ แต่เราก็มีแนวทางที่จะ เป็นเขาเรียกว่าแนวทางนำไปนะครับเปอร์เซ็นต์มันจะสูงกว่านำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นหวยจริงๆเราถูกนะครับที่จริงนะตามเซียนจริงๆเราถูกนะครับของลุงป่องมงคลโคราช เข้าทั้งล่างทั้งบนเลยครับแต่มันออกกลับมันออกกลับ แต่ออกกลับบรรดาเซียนหวยทั้งหลายแหล่บรรดาผู้ใบ้หวยทั้งหลายแหล่ถือว่าถูก นะครับ ผมก็เลยได้ยกประโยชน์ไปแต่ส่วนตัวของผมผมเป็นผู้ทำเองผมเป็นผู้ใช้สูตรในการคำนวณออกมา ผมใช้คำว่าผิดนะครับผิดทั้งล่างทั้งบนนะครับไม่ใช่ถูกแต่ว่าในวงการอย่างนี้เขาบอกว่าถูกนะครับเขาบอกว่า เขาบอกกันมาว่าถ้าให้ไปแล้วนะเขาก็ซื้อทั้งล่างทั้งบนแล้วก็กลับอยู่แล้วเขาไม่มีใครหรอกซื้อหวยไม่กลับแล้วก็ไม่นำไปซื้อทั้งล่างทั้งบนน่ะเขาจะคูณกันหมดจับคู่กันหมดแหละครับพี่เอ้ยเขาว่ามาอย่างนั้น ผมก็โอ้ยแต่ก็ไม่ได้ดีใจหรอกครับก็ผิดนั่นแหละแต่เขาบอกว่าถูกก็ถูกตามเขาไปเป็นผลประโยชน์ของผมเองอ้าวดูนะครับว่ามีหลักฐานงวดที่ผ่านมาสิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หวยมันออก ห้า เก้า เจ็ด ข้างล่างออก ห้า เจ็ด นะครับดูดูดูลุงป่องมงคลโคราชครับมีของจริงให้ดู นะครับไม่ใช่มโนไม่ใช่พาท่านมั่วงมงายไปเรื่อยเฉย นะครับไม่ใช่ไม่ใช่ของเราของจริงของแท้ ของแท้ต้องโลโก้มงลุงป่องมงคลโคราชเท่านั้น ไม่ใช่ลุงป๋องนะครับลุงป่องนะครับปอปลาไม่เอกออ่างงองู นะครับของแท้ของลุงป่องมงคลมีครับนะครับมีครับแต่ผมกากบาทว่าผิดนะครับ เห็นไหมครับศูนย์เก้าเออเจ็ดเก้านะครับมันมีเจ็ดเก้าหลักเจ็ดทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เจ็ดห้าเห็นไหมวงกลมไว้ให้เอาเดี๋ยวผมจะวงกลมไว้ให้นะครับ มันเขาบอกว่าเซียนหวยเขาบอกบอกว่าถูกหรอกเด้พี่ มันใครเขาซื้อหวยเขาก็ซื้อกลับกันอยู่แล้วเขาเอาไปลงล่างกันดาด้วยเขาว่าอย่างนั้นนี่ครับนี่ ห้าเจ็ด เจ็ดเก้านี่ครับมันออกเก้าเจ็ด เห็นชัดๆไหมครับ มันออกข้างบนใช่ไหมห้าเจ็ดเก้าเออห้าเก้าเจ็ด ขออภัยห้าเก้าเจ็ดของผมมันมีเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าตัวแรกเลยครับแถวแรกตัวแรกด้วยครับหลักเก้านี่แหละเขาเรียกหลักเก้าหลักเจ็ดหลักเก้านี่แหละ นะครับบางคนเขาก็บอกเขาก็ต้องกลับอยู่แล้วเขาไปซื้ออะไรไม่ต้องไปบอกเขาหรอกเขาคนเล่นหวยเขาก็ไปกลับของเขาอยู่แล้วเขาก็เอาไปลงล่างด้วย มันออกเก้าเจ็ดนะครับห้าเก้าเจ็ดแต่ผมบอกว่าผิดแต่เขาบอกว่าถูก นี่ครับเลขล่างนะครับมาทั้งล่างทั้งบนเลยครับเลขล่าง ผมมีเจ็ดห้าครับผมมีเจ็ดห้า มันออกห้าเจ็ดนะครับมันออกห้าเจ็ดนะครับสิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วสามตัวมาตัวหนึ่ง ของหนังสือหวยผิดนะครับผิดทั้งหมดสามตัวเลยครับ ของลุงป่องมงคลโคราชเข้าเก้าครับเข้าเก้าครับมีเก้าด้วยครับมีเก้าครับเห็นไหมครับมีเก้าครับมีเก้า เข้านะครับสามตัวเข้าหนึ่งตัวของลุงป่องมงคลเมื่องวดที่แล้วสิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้ามีเก้าครับ มีเก้าเข้านะครับ ของหนังสือหวยผิดสามตัวเลยครับตอนนี้มาดูงวดนี้ครับงวดที่จะถึงนี่วันที่หนึ่ง มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีอะไรครับทำให้เห็นสดๆกันจัดจะของเราเห็นเห็นกันเลยนะครับเห็นสดๆจัดจะนะครับ เห็นกันเลยนะครับสดๆไปเลยนะครับ ไม่ต้องมาลังเลไม่ต้องมากึกกัก กึกกักนะครับ เอาหนังสือหวยก็ให้มาแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันหนังสือหวย เอาที่มาของที่มาที่ไปของการมาของสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยก่อนนะครับ ผมทำให้เห็นสดๆกันไปเลยนะครับ ไม่ปิดบัง ไม่งึกงักไม่ยึกยักนะครับหากระดาษก่อนนะครับกระดาษกระดาษ กระดาษนะครับกระดาษ หากระดาษก่อน เราไม่ได้เตรียมไว้ ก็ไม่ว่ากันนะครับ มาใช้แผ่นใหญ่ๆไปเลยตรงนี้ ตรงนี้ใช้แผ่นใหญ่ๆไปเลยเราก็จะหากระดาษของเรานะครับ เราก็จะหากระดาษของเราให้ได้ซะก่อนนะครับพี่น้องเอ้ยรอสักนิด มา อันนี้มาว่ากันสดๆเลยผมต้องดูหน้ากล้องไปด้วยนะครับว่าชัดหรือไม่ชัด ท่านผู้ชมเห็นหรือไม่นะครับตรงนี้ มานะครับ หวยออกอะไรหวยก็ออก ดูกล้องก่อนนะครับขออนุญาตดูกล้องก่อนนะครับท่านจะเห็นกันครบไหมครับ ท่านจะเห็นกันครบไหมผม ผมต้องถ่ายทอดให้เห็นให้ครบนะครับไม่งั้นมันจะเป็นการมโน นะครับมันจะไม่เป็นการที่ว่า อย่าไปสร้างความงมงายให้เขานะครับให้เขา ดูกันเอาเองนะครับ หวยออกวันที่หนึ่ง อ้าวสีน้ำเงินได้ไม่เป็นไร คมหกห้า ลุงป่อง เดี๋ยวจะเขาเข้าใจผิด จะไปเป็นลุงป๋องอีกแหละไม่ใช่นะครับลุงป่องมงคลโคราชนะครับโคราชเราไม่เขียนนะครับ อ้าวออกอะไร เอาสีดำดีกว่ามั้ง อ้าวมันมาสีนี้ ไม่เป็นไรเราเปลี่ยนเป็นสีดำ สีดำเล่มไหนล่ะครับ มาเสียเวลานิดนึงนะครับไม่เป็นไร แตกบ้างเส้นตัวนี้นะครับขออภัยนิดนึง มาเตรียมปากกาให้ชัดๆ ห้า เก้าเจ็ดนี่ บรรทัดไม่มีเราใช้อันนี้ขีดเลยครับหนังสือขีด ปืดนะครับห้าเจ็ดเก้านะครับห้าเจ็ดเก้า ตำรามันมีนะครับตำรามันมี เราไม่ใช่มามโนนะครับมันมีคู่มือการทำการดู ห้าเจ็ดเก้าอ้าวห้าห้า ห้ามีหลักอะไรบ้างล่ะครับมีเก้ามีศูนย์มีสองมีสามตรงนี้ไม่ต้องไปจำหรอกครับมัน มันเป็นเรื่องที่ว่า เอาไว้ทำสองตัวแต่ว่าเราไม่ทำมันไม่รวยนะครับสองตัวห้า เก้าเจ็ดนะครับไม่ใช่ห้าเจ็ดเก้านะครับห้าเก้าเจ็ดหวยมันออกห้าเก้าเจ็ดของผมมันทำได้เจ็ดเก้ามันออกกลับ หลักเก้าก็มีสาม มีสี่มีหกมีเจ็ดนะครับหลักเก้ามีสามมีสี่มีเจ็ดนะครับมีสาม มีสี่มีหกมีเจ็ด นะครับหลักเจ็ดนะครับหลักหน่วยก็มีสองมีสี่มีห้านะครับมีสองมีสี่มีห้านะครับมีสองมีสี่มีห้า เออไม่ใช่สิครับขออภัย หลักเจ็ดมีหนึ่งมีสองมีสี่มีห้าหลักเจ็ดมีหนึ่งมีสองมีสี่มีห้า อันนี้ไม่ใช่สาระหรอกครับ ถูกนะครับหลักเจ็ด มีหนึ่งมีสองมีสี่มีห้าหลักเก้ามีสามมีสี่มีหกมีเจ็ดมีสามมีสี่มีหกมี มีสี่มีเจ็ดหลักห้ามีเก้ามีศูนย์มีสองมีสามอ่าผ่านไปคืออันนี้แหละครับตัวตัวหน้าที่สองเนี่ยคือหน้าสำคัญเลยครับหน้านี้ นี่แหละครับหวยจะออกไม่ออกอยู่ตัวนี้ หลักเก้า มันออกเก้าเจ็ดนะครับท่านผู้ชม แฟนคลับนะครับมันออกเก้าเจ็ดหลักเก้ามีอะไรบ้างมีเจ็ดมีแปดมีศูนย์มีหนึ่งมีเจ็ดมีแปดมีศูนย์มีหนึ่งนะครับมีเจ็ดมีแปดมีศูนย์มีหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับมีเจ็ดมีแปดมีศูนย์มีหนึ่งนะครับ มีเจ็ด มีแปดมีศูนย์มีหนึ่ง ออกเก้าเจ็ดหลักเจ็ดมีอะไร หลักเจ็ด หลักเจ็ด มีสองมีสามมีแปดมีเจ็ดนะครับหลักเจ็ด มีสองมีแปดหลักเจ็ดมีสอง หลักเจ็ด หลักเจ็ดมีสอง มีสามมีแปดมีเจ็ดนะครับหลักเจ็ด นี่ครับหลักเจ็ด มีสองมีสามมีแปดมีเจ็ดนะครับมีสอง มีสามมีแปดมีเจ็ด นะครับเอาละได้ละถูกต้องนะครับ หลักเก้ามีเจ็ด มีแปดมีศูนย์มีหนึ่ง หลักเจ็ดมีสองมีสามมีแปดมีเจ็ดนะครับ เอาละตอนนี้มันก็จะได้สูตรมาคำนวณหาหวยที่จะแทงวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อย เก สิบห้า นะครับ กล้องเราอาจจะเฝไปเฝมาก็อย่าเฝตามแล้วกันนะครับ ตอนนี้วิธีการทำมันก็ต้องเอาหลัก หน่วยมานะครับหวยออกอะไร หวยหลักหน่วยมันเป็นเจ็ดก็เอาเจ็ดมาตั้งนี้เจ็ดแปด เก้า ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้า สามสี่ห้า แถวหน้าไม่เอาแล้วครับตัดทิ้ง เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าเขาตั้งอย่างนี้นะครับ ทีนี้หวยจะมาได้อะไร ก็ดูตรงนี้แล้วกันนะครับ อันนี้มันเหมือนกันสองอันแปดมีตัดออกเจ็ดมีตัดออกตอนนี้หวยมันจะจะมีหกหลักหกหลักหกแถวก็หกหกสามสิบหกตัวงวดนี้นะครับ มันก็จะมาดังนี้นะครับ เอานี่ยิงไปเลยนะครับท่านที่เคยดูแล้วจะทำได้นะครับ ท่านที่เคยดูเคยดูที่ผมทำให้ดูแล้วก็จะทำได้เลยเรียนไม่ต้องเลียนแบบผมไม่ผมไม่สงวนลิขสิทธิ์อยู่แล้วนะครับ ช่วยกันเผยแพร่ไปเราไม่ได้สร้างความงมงายให้ใครนะครับ แล้วก็ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันนะครับนำไปเป็นแนวทางการแทงสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับผมเน้นแล้วนะครับผมเน้นแล้วนะครับ เอาก็มาทางนี้นะครับเอาไปทีละตัวก็ยิงกันไปอย่างนี้แหละครับ มันก็จะมีเจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้านะครับมันก็จะมาอย่างนี้ครับต่อไปก็หลักแปด แปดก็แปดแปด แปดเก้าแปดศูนย์ แปดหนึ่งแปดสี่เออแปดสี่ แปดห้า นะครับ ต่อไปก็มาศูนย์นี่ครับ ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ตัวนี้เป็นหลักหนึ่งนะครับ หนึ่งแปด หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งห้าอันนี้มาหลักสองนะครับสองแปด สองเก้าสองศูนย์สองหนึ่งสองสี่ สองห้า ตอนนี้หลักสามนะครับสามแปด สามเก้า สามศูนย์ สามเก้าสามสามศูนย์สามหนึ่งสามสี่ สามห้า สามห้านะครับครบหกตัวพอดีนะครับ งวดนี้มันจะมีสามสิบหกตัวนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับหกตัว ครบหกตัวพอดีนะครับ มันก็จะทำมาแล้วที่จริงผมทำไว้แล้วล่ะนะครับตอนนี้มาดูมาดูกันตรงนี้นะครับมาดูกันตรงนี้ว่า ตอนนี้มันได้เลขมาแล้วสามสิบหกตัวนะครับ ท่านจะเอาหลักไหนล่ะครับไปแทงหลักผมก็เรียนด้วยความเคารพหลายครั้งแล้วนะครับหลักก็คือ มันจะอยู่หลักหน่วยก็ช่างหลักสิบก็ช่างนะครับ เขาจะอยู่หลักหน่วยก็ช่างหลักสิบก็ช่างนะครับเขาถือว่าหลักนะครับต้องคิดเป็นหลักเหมือนผมนะครับ ตอนนี้มาดู หาตัวไหนแทงนะครับต้องหาหลักก่อนนะครับมาจากดูจากสามตัว เข้า หนึ่งตัว สามตัวเข้าหนึ่งตัวนะครับ แบ่งช่องก่อน ลุงป่องมงคล ลุงป่องมงคล ได้มาแล้วครับ ได้มาแล้ว ได้มาแล้ว มีหลักสาม หลักศูนย์ หลักเจ็ด หลักศูนย์หลักสามหลักเจ็ดหนังสือหวยก็ให้มาแล้วนะครับ หนังสือหวยให้มาแล้วนะครับ หลักสี่หลักห้าหลักแปดนะครับหลักสี่หลักห้าหลักแปดนะครับ หนังสือหวยครั้งที่แล้วงวดที่แล้วผิดไปนะครับ หลักสี่หลักห้าหลักแปด หลักสี่หลักห้าหลักแปดนะครับ หนังสือหวยให้มาแล้วนะครับหลักสี่หลักห้าหลักแปดชัดๆเลยนะครับ หนังสือหวยไม่ให้มาหลักสี่หลักห้าหลักแปดนะครับเขาเรียกว่าหลักนะครับ หาหลักเจอแล้วก็จะนำไปแทงได้แล้วแหละว่าจะแทงอะไรอะไร นะครับ ที่จริงมันมาครบหมดแล้ว นะครับ พอหาหลักได้แล้วนะครับตรงนี้ว่าเลขมันจะมาหลักอะไรเราชอบหลักอะไรเราได้มาจากไหนขูดมา อะไรมาหรือฝันดี ฝันไม่ต้องเอามาฝันเด่นนะฝันดีนี่แหละนะครับ ฝันดีมา แล้วว่าจะเอาตัวไหนไปแทงก็เอามาตอนนี้เราเพื่อได้ ได้ได้หลักแล้วอะไรแล้วเรียบร้อยแล้วมันก็จะมี มันก็จะมีแค่หลักหน่วยหลักสิบถูกไหมท่านผู้ชม ถูกไหมครับเมื่อถูกแล้ว มันก็จะต้องมีหลักร้อยมาให้นะครับ มันหลักร้อยมาให้หลักร้อย งวดนี้ หนังสือหวยเขาให้มา หลักสองหลักหกนะครับหลักสองหลักหก นะครับ หลักร้อย หลัก ร้อย หลักสองหลักหกนะครับ หนังสือหวยให้หลักร้อยมาหลักสองหลักหกนะครับ หนังสือหวยให้มาหลักสองหลักหกนะครับหลักร้อยนะครับหลักร้อยมีสองมีหกแล้วกันเอาง่ายๆเอาแบบไทยๆล้วนๆนี่แหละครับไม่ต้องไปพูดวิชาการเยอะเดี๋ยวท่านผู้ชมท่านผู้ฟังจะไม่เข้าใจ นะครับ มันเป็นเรื่องที่ต้องสร้างความเชื่อถือความมั่นคงไม่ใช่สร้างความงมงาย อะไรประมาณนั้นนะครับ ผมก็ไม่ได้ห้ามว่าไปใครไปขูดมาไปฝันมาไปเอาจากที่ไหนมาหลักกิโลบ้าง ขูดตะเคียนบ้างผมก็ไม่ได้แอนตี้หรือว่าอะไรแต่ว่าให้ฟังเขาไว้ต้องทำตัวเป็นน้ำที่ไม่ล้นแก้ว เอามาดูในตารางของเรานี่แหละผมก็เรียนด้วยความเคารพไปหลายครั้งหลายทุกคลิปนะครับบอกว่าถ้ามันตรงกับเรามาจากร้อยเจ้ามาจากร้อยภาคไม่ว่าไอ้ใครหรือขอพาดพิงชื่อเขาเป็นคนสาธารณะอยู่แล้วพูดชื่อได้ หรือว่า ฟองเบียร์ เออ แล้วกระดานขุนทดโคราชบ้านผมนี่แหละนะครับ เออแม่น้ำหนึ่งอะไรก็แล้วแต่ ถ้ามันตรงกันในตารางของเรา ที่เราเชื่อถืออยู่เนี่ยด้วยการหวยคำนวณนี่นะ มีหลักสูตรหลักการมีหนังสือคู่มือทำเนี่ย ก็เอาไปแทงกันเยอะๆเลยครับ ผมกราบเรียนด้วยความเคารพแล้วหลายครั้งบอกว่าอู้ขายบ้านขายรถแทงเลย คนโชคดีมันไม่ได้มาโชคดีตลอดไปหรอกครับมันอาจจะมีชีวิตหนึ่งครั้งเดียวก็ได้ ไม่มีใครเขาหรอกถูกรางวัลที่หนึ่งตลอดชาติไม่เป็นไปไม่ได้ครับ เป็นไปยาก นะครับเพราะฉะนั้นเวลาโชคดีจะมาแล้วก็ มันก็ ไม่ต่างกันหรอกครับเพราะฉะนั้นอย่าให้โอกาสนั้นมันมาพลาดไปเสียไปนะครับ ถ้าใดสงสัยตรงไหนทักเข้ามาได้นะครับพยายามเข้าไลน์ส่วนตัวมาให้ได้ซะก่อนนะครับ ไอ ดี ไลน์ของผมง่ายๆครับศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง ห้า สอง เก้า ห้า แปดนะครับ ใช้ชื่อโทรศัพท์มาเลยครับไม่ต้องไปใช้ ไอ ดี ไลน์หรอกมันเข้ายากบางคนไม่เข้าใจนะครับ ไอ ดี ไลน์ของผมส่วนตัวนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง ห้า สอง เก้า ห้า แปดนะครับ แล้วก็ เอ่อ ก็ก็ก็มานั่นแหละครับเข้ามาก่อนแล้วผมจะดึงเข้า กลุ่มชมรมคนคอหวยนะครับเขาจะอยู่ในนั้นหมดเลยรายละเอียดก็จะมีอีกตอนหนึ่งทีหนึ่งตรงนึงแต่ก็อย่าลืมไปดู YouTube แล้วกันนะครับสองช่องนะครับฝากไว้ด้วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันกดติดตามให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะให้ดีก็ครบเลยครับกดกระดิ่งด้วยนะครับ เมื่อมีคลิปดีๆเด้งออกไปมันจะขึ้นท่านเลยไม่ต้องไปควานหานะครับ ถ้าติดตามกันแล้วมันไม่ยากไม่ใช่เรื่องใหญ่มันจะเด้งเข้าไปเลยนะครับหาท่านเลย นะครับมันจะได้ไม่พลาดโอกาสของคลิปดีๆโชคดีๆวาสนาดีๆมันจะมา เราก็ไม่มีใครทราบไม่มีใครเขียนไว้ว่ายังไง ว่าเราจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่นี่เราโยงเรื่องไปของเราจนได้แหละนะครับไม่มีใครตอบได้หรอกครับ เพราะฉะนั้นโชควาสนามันจังหวะถ้าเขาเขียนมาแล้วยังไงก็ได้ใครขวางไม่ได้หรอกครับขวางก็ยากแล้วครับ ถ้าเขาเขียนมาแล้วอ่ะ ก็จะเป็นมหาเศรษฐีอ่ะ กันไม่ได้หรอกครับ โชควาสนาของคนมันไม่เป็นนั่นไม่ได้ นะครับ ทีนี้มาอีกเรื่องหนึ่ง มาเข้าเรื่องของเรา เมื่อท่านดูแล้วนะครับ ชอบหลักอะไรเนี่ยชอบหลักอะไรของลุงป่องมงคลโคราชก็มีหลักสามหลักศูนย์หลักเจ็ด ของหนังสือหวยก็ให้มานี่ผมลืมเขียนนะครับหนังสือหวยขอประทานอภัย นอสอแล้วกันเนาะหวย นี่ง่ายๆให้หลักสี่หลักห้าหลักแปด เมื่อได้หลักแล้วก็ไปดูในตารางสามสิบหกตัวเนี่ยชอบตัวไหน แล้วก็มาเอาหลักร้อยที่หนังสือหวยเขาให้มา งวดนี้หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้มาหลักสองกับหลักหกนะครับเป็นหลักร้อยนะครับให้มาหลักสองกับหลักหกเป็นหลักร้อยนะครับ ตอนนี้มันก็จะมีวัน เลขประจำวันหวยออกวันที่หนึ่ง มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า หวยก็จะออกวันอังคารนะ ถ้าเธอผมผมดูปฏิทินมาแล้วเมื่อกี้นี้ไม่น่าจะผิดหรอก เพราะเดือนนี้มันจะมียี่สิบแปดวัน วันที่ยี่สิบแปดนี่มันตรงกับวันจันทร์วันที่หนึ่งมันมันก็ตรงกับวันอังคารอ่ะ นะ มันไม่ใช่มียี่สิบเก้าวันนะสำหรับปีนี้มันมียี่สิบแปดวันผมว่าผมดูมาแล้วไม่ผิดนะ ไม่ผิดปฏิทินมันอยู่ในบ้าน วันอังคารเลขประจำวันวันอังคาร เลขประจำวันวันอังคารนะครับ มันก็จะเป็น เลขหกเลขเจ็ดนะครับ เลขหกเลขเจ็ดนะครับเลขประจำวันวันอังคารนะครับ อันนี้ประกอบการดูไปด้วย ตอนนี้ผมก็จะมาดูให้แหละ อ้าว เลขหก ในหลักเลขหกในเลขสามตัวมาตัวหนึ่งเนี่ย เลขหกเลขเจ็ดของเลขประจำวันวันอังคารเนี่ย มันวันเลขเจ็ดมันจะตรงกับหลักเจ็ดเนี่ยหลักเจ็ดหลักเจ็ดเลขเจ็ดหลักเจ็ดมันจะตรงกับลุงป่องมงคลนะครับนี่ครับดูตัวสุดท้ายนี่ครับ ดูตัวสุดท้ายนี่ครับมีสามมีศูนย์มีเจ็ดนะครับอย่าเอาไปรวมกันนะแทงรวมกันผิดนะ หลักมันคือหลักนะ มีนะครับของลุงป่องมงคลนะมี หลักเจ็ดมีนะครับหลักเจ็ดมี เลขเจ็ดมีนะครับ เลขประจำวันเขาให้หลักหกหลักเจ็ดมานะครับหลักเจ็ดตรงอันนี้ไม่ตรงก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไปมันอาจจะไปอยู่หลักร้อยก็ได้ นะครับมันต้องวิธีการคิดมันต้องคิดอย่างนี้นะครับ คิดก็คิดอย่างนี้นะครับ นะครับติดตามได้นะครับสองช่องทางด้วยกันนะครับ ทาง ไลน์ส่วนตัวก็เข้ามาใน ไอ ดี ไลน์ครับก็ไม่ต้องไปเข้า ไอ ดี อะไรมากมายหรอกครับเข้ากันง่ายๆเดี๋ยวนี้ จะเป็นการเข้า ทาง เขาเรียกว่า ไลน์ส่วนตัวมาก่อนนะครับก็เข้าไปเลยครับศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปดนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง ห้า สอง เก้า ห้า แปดเข้าไลน์ส่วนตัวมาได้แล้ว เดี๋ยวผมจะดึงเข้าชมรมคนคอหวยนะครับ สำหรับช่อง YouTube ทั้งสองช่องนะครับ ลุงป่องม่วนอีหลี กับอีกหนึ่งช่องลุงป่องมงคล กดไลค์กดแชร์กด ซับตะไคร้กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยแล้วกันนะครับขอให้ท่านโชคดีสวัสดีครับ